วิธีดูพิมพ์พระยี่สิบห้าพุทธศตวรรษแบบง่ายๆ คลิปนี้จะพามาดูตำหนิพิมพ์นิยมมีเข็มเป็นพิมพ์ที่นิยมมากที่สุด อันดับต้นๆของพระยี่สิบห้าพุทธศตวรรษ จะมีจุดไหนบ้างที่ต่างจากพิมพ์อื่นๆติดตามชมกันได้เลยครับ จุดแรกที่ต้องดูคือใต้ฐานพระจะมีเส้นแตกขีดลงมาคล้ายเข็ม ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่เด่นชัดที่สุด และเป็นที่มาของชื่อพิมพ์มีเข็มอีกด้วย จุดที่สองตรงส้นเท้าด้านซ้ายขององค์พระจะมีเนื้อเกินเป็นเส้น สองถึงสาม ขีด จุดที่สามชายสังคาติเป็นเส้นตรงริ้วจีวรต้องไม่มีหลุม จุดที่สี่นิ้วโป้งมือด้านซ้ายนิ้วจะงอเข้าหานิ้วชี้ จุดที่ห้าบริเวณหัวไหล่ด้านซ้ายจะมีเส้นรากผักชีสามเส้น จุดที่หกคือจุดตายคือบริเวณขอบเหรียญด้านซ้ายขององค์พระจะมีรอยในบล็อกของพิมพ์เข็ม ซึ่งจะต้องติดทุกองค์ ซึ่งองค์ไหนไม่มีจุดนี้ให้สันนิษฐานว่าพระอาจจะไม่แท้ไว้ก่อนได้เลยครับ จุดที่เจ็ดยันด้านหลังจะแบ่งเป็นหลังยันนูนและหลังยันเรียบซึ่งดูได้จากบริเวณที่วงกลมในภาพคือหลังยันนูน ส่วนหลังยันเรียบก็จะไม่มีเนื้อเกินนูนๆตรงนี้ ซึ่งหลังยันเรียบจะเป็นที่นิยมมากกว่า ทั้งหมดที่กล่าวมาเป็นเพียงจุดดูตำหนิคร่าวๆวิธีแยกพิมพ์นิยมมีเข็มที่ผมใช้ดูพระยี่สิบห้าพุทธศตวรรษของผมเท่านั้น ส่วนท่านอื่นๆ ใช้วิธีหรือมีจุดดูตำหนิยังไงขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของแต่ละท่านขอบคุณสำหรับการติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจสวัสดีครับ